สวัสดีครับ ผมนาย THIRAMET NOYCHAWEE รหัสนักศึกษา 1650902206 มหาวิทยาลัยกรุงเทพ คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับการฝึกงานนะครับ สถานที่ฝึกงานการไฟฟ้านครหลวง แผนกรักษาสายส่งใต้ดิน สถานที่ตั้งของหน่วยงาน สถานีย่อยไผ่สิงโต 643 ถนนรัชดาภิเษก แขวงคลองเตย กรุงเทพมหานคร 10110 เบอร์โทร 022490600 วันเปิดทำการ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลาทำการเวลา 7:30 น.ถึง 15:30 น.ปิดทำการวันเสาร์อาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ ข้อมูลองค์กร การไฟฟ้านครหลวง หรือ MEA ก่อตั้งเมื่อวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2503 โดยเป็นรัฐวิสาหกิจในกำกับของกระทรวงมหาดไทย จุดเริ่มต้นของกฟน.เกิดจากการควบรวมกิจการไฟฟ้าในพื้นที่กรุงเทพมหานคร นนทบุรี และสมุทรปราการ เดิมเคยอยู่ในความรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่น และบริษัทเอกชนหลายแห่ง กฟน.มีหน้าที่ในการผลิตและจำหน่ายไฟฟ้าในพื้นที่เมืองใหญ่ที่มีประชากรหนาแน่นมากที่สุดของประเทศ ข้อมูลหน่วยงานแผนกรักษาสายส่งใต้ดิน จะดูแลและบำรุงรักษาระบบสายส่งใต้ดิน ในพื้นที่ที่รับผิดชอบของกฟน.ตรวจสอบและแก้ไขปัญหาความผิดปกติของสายใต้ดิน เช่น สายขาด สายช็อต สายลัดวงจร หรือมีปัญหาอื่น ๆ ที่ส่งผลกระทบต่อการจ่ายไฟ การวางแผนบำรุงรักษาและซ่อมแซมฉุกเฉิน ตรวจสอบคุณภาพของสายส่งและอุปกรณ์ที่ใช้ เช่น เคเบิลแรงดันสูง หัวต่อ บ่อพักสาย ระบบป้องกันน้ำและความชื้น บริหารจัดการข้อมูลและฐานข้อมูลเกี่ยวกับสายส่งใต้ดิน รายละเอียดในการปฏิบัติงาน 1. ตรวจสอบและทดสอบสายใต้ดิน ใช้เครื่องมือวัด Partial Discharge หรือ PD เพื่อหาจุดที่มีความเสียหายภายในสายเคเบิล ตรวจสอบสภาพสายเคเบิลและหัวต่อตามแผนบำรุงรักษา 2. บำรุงรักษาเชิงป้องกัน ดำเนินการตรวจสอบและบำรุงรักษาตามกำหนดการ เช่น การตรวจวัดอุณหภูมิ เทอร์โมสแกน บริเวณหัว terminator ที่ riser pole 3. ซ่อมแซมฉุกเฉิน ลงพื้นที่แก้ปัญหาสายเคเบิลขัดข้อง หรือความเสียหายที่เกิดขึ้นกระทันหัน เช่น การเกิดระเบิดที่หัวต่อที่สายเคเบิลทำให้เกิดการ breakdown ดำเนินการติดตั้งสายไฟใต้ดินใหม่ หรือเปลี่ยนสายที่หมดอายุการใช้งานหรือมีปัญหา 4. จัดการข้อมูลและทำรายงาน จัดเก็บข้อมูลความเสียหายบำรุงรักษาและผลตรวจสอบต่างๆ ผู้ควบคุมดูแลการฝึกงาน นายรัฐกิจ ภูมิรัตน์ เป็นวิศวกรไฟฟ้า งานที่ได้รับมอบหมาย สไลด์นี้จะเป็นการเข้าไปดูหน้างานที่สถานีไฟฟ้าย่อยบางปิ้งครับ จะได้ดูสวิตช์เกียร์และ GIS ครับ งานต่อมาจะเป็นงานออกตรวจลายโดยการใช้กล้องอินฟราเรดเทอร์โมกราฟีเพื่อวัดอุณหภูมิบริเวณหัว terminator ในวงสีแดงที่ riser pole ครับ ว่ามีอุณหภูมิปกติไหม รวมถึงเก็บภาพ งานต่อมาจะเป็นการตรวจหาแนวสายเคเบิลใต้ดิน โดยใช้เครื่อง RP8100 เพื่อหาแนวสายใต้ดินว่ามีอยู่ในแนวที่เราตรวจสอบหรือไม่ งานต่อมาจะเป็นการนำเสนอการใช้อุปกรณ์ IoT ที่จะนำไปตรวจวัดอุณหภูมิบริเวณหัวต่อที่เพิ่งติดตั้งใหม่ครับ ที่อุโมงค์สายส่ง 230 kV บางกะปิชิดลมครับ งานต่อมาจะเป็นเข้าดูงานที่อุโมงค์สายส่ง 230 kV บางกะปิชิดลมครับ สไลด์ต่อมาเป็นการเข้าดูงานโป๊ตะกั่วบริเวณสายเคเบิลประเภท oil filled ที่เกิดการรั่วซึมครับ ต่อมาจะเป็นการวัด partial discharge หรือว่าวัด PD บริเวณสายส่งเฟสที่ทำการต่อหัวต่อใหม่ ว่าเกิดการคายประจุหรือไม่พร้อมวิเคราะห์ว่าเป็น partial discharge แบบไหนครับ ต่อมาจะเป็นการเข้าวัด partial discharge หรือว่า PD ที่สถานีไฟฟ้าย่อยคันนายาว บริเวณสวิตช์เกียร์ 24 kV และวิเคราะห์ประเภทที่เกิด PD ครับ ต่อมาจะเป็นการเข้าอบรมและแนะนำเกี่ยวกับเครื่องปอกฉนวนสายเคเบิลด้านนอก และทดสอบการใช้งานจริง อันนี้จะเป็นเครื่องสำหรับปอกสายเคเบิล 230 kV ครับ ต่อมาจะเป็นการเข้าอบรมและแนะนำเกี่ยวกับกล้องวัดอุณหภูมิจากบริษัทเฟลอร์พร้อมแนะนำการใช้งานกล้องและซอฟต์แวร์ครับ ต่อมาจะมีงานช่วยจัดทำฐานข้อมูลของแผนกรักษาสายส่งใต้ดินใน AppSheet เข้าดูงานเปลี่ยนถ่ายน้ำมันฉนวนที่ใช้เติมในเคเบิลชนิด oil filled เข้าร่วมการอบรมเกี่ยวกับการหา Fault Location เข้าร่วมการทดสอบและอธิบายเครื่องปอกฉนวนสายเคเบิล เข้าฟังบรรยายเกี่ยวกับการจัดทำงบประมาณในการติดตั้งรื้อย้ายหรือว่าซ่อมบำรุง ต่อมาจะเป็นการคัดแยกไฟล์แบบบ่อพักสายรวมถึงไฟล์หัวต่อต่างๆครับ แล้วก็จะมีงานเขียนแบบบ่อพักสายจากรูปภาพ แต่ว่างานบางงานจะไม่สามารถนำข้อมูลมาเปิดเผยได้เนื่องจากเป็นข้อมูลภายในครับ ปัญหาและแนวทางการแก้ไข ปัญหาที่พบช่วงแรกของการทำงาน จะยังอ่าน route ไม่เป็น จะเป็น route line ที่บอกว่าสายส่งนี้มาจาก substation ไหนไปถึง substation ไหน ทำให้มีความเข้าใจในงานได้ยากครับ เลยต้องศึกษาเพิ่ม ต่อมาจะเป็นแบ่งแยก type หรือว่าประเภทของบ่อพักสายและหัวต่อยังไม่เป็นครับ ต่อมาจะเป็นการพบปัญหาเรื่องการใช้เครื่องตรวจหาแนวสายและมีสัญญาณรบกวนจากสายอากาศครับ แนวทางการแก้ไข สอบถามผู้ควบคุมการฝึกงาน พร้อมทั้งหาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยตนเอง ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการใช้สัญลักษณ์แทนเพิ่มเติม หลีกเลี่ยงการตรวจหาสายเคเบิลในพื้นที่ที่มีสัญญาณรบกวนมาก หรือว่าปรับย่านการวัดครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ